ครอบครัวหมีน้อยและผึ้ง ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีครอบครัวหมีอยู่สามคนพ่อ แม่ และลูก ในกระท่อมเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ กระท่อมของพวกเขาตั้งอยู่ใกล้ๆกับแปลงดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ ที่เบ่งบานตลอดทั้งปี ดอกไม้เหล่านี้ดึงดูดสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆมากมาย ในทุกๆเช้า พ่อหมีจะออกไปหาน้ำผึ้งเพื่อมาเป็นอาหาร ส่วนแม่หมีและลูกหมีก็ช่วยกันทำงานในบ้านและนอกบ้าน แม่จ๊ะ พ่อออกไปแล้วนะ ได้จ้า วันนี้ขอให้พ่อหมีได้น้ำผึ้งเยอะๆนะคะ ระหว่างนั้นแม่หมีก็ได้ไปปลุกลูกหมีให้ลงมาทานข้าวและช่วยแม่หมีทำงานบ้าน ตื่นได้แล้วจ้า ลูกรัก ลูกไปทานข้าวแล้วก็กวาดบ้านล้างจานให้แม่ด้วยนะ ค่ะแม่ ลูกหมีได้ทำตามที่แม่สั่งเรียบร้อยแล้วก็ออกไปหาแม่ด้านนอก แม่จ๋า แม่มีงานอะไรให้หนูทำไหมคะ หนูทำงานข้างในบ้านเสร็จแล้วจ้า พอดีเลยจ้า แม่เพิ่งขึ้นแปลงดอกไม้เสร็จ ลูกช่วยเอาเมล็ดพันธุ์ที่วางไว้หน้าบ้านไปหว่านให้แม่หน่อยนะ ได้ค่ะแม่ หนูหว่านเสร็จแล้ว มีอะไรให้หนูช่วยอีกไหมคะ ไม่มีแล้วจ้า ขอบใจมากนะ ลูกรัก แม่จ๋า แม่จ๋า แม่ปลูกดอกไม้ทำไมเยอะแยะมากมายเลยคะ ดูสิเต็มไปหมดเลย แม่ก็ปลูกดอกไม้ให้ผึ้งและแมลงตัวน้อยใหญ่ไว้เป็นอาหารไงลูก ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผึ้งจ้า เขาจะได้มาเก็บน้ำหวานแล้วก็เอาไปสร้างเป็นน้ำผึ้งมาให้พวกเราทานเหมือนทุกวันนี้ไงคะ ถึงว่าหนูเห็นคุณพ่อออกไปเก็บน้ำผึ้งทุกวันเลย ใช่จ้า และที่สำคัญนะ พ่อของหนูก็จะได้ไม่ต้องออกไปหาน้ำผึ้งที่ไกลๆไง แม่จ๋า หนูขอออกไปเล่นกับพวกพี่ๆได้ไหมคะ พี่ผึ้งกับพี่นกแล้วก็แมลงต่างๆรอหนูอยู่ค่ะ ได้จ้ะลูก แต่อย่าออกไปไกลนะ เดี๋ยวถ้าพ่อกลับมาแล้ว เราจะได้ทานข้าวกลางวันกันจ้า จ้าแม่ ส่วนด้านพ่อหมีก็ได้น้ำผึ้งมากมายหลายโหลเลย ก่อนจะกลับบ้าน พ่อหมีก็ได้กล่าวขอบคุณผึ้งน้อย ที่แบ่งปันน้ำผึ้งให้พวกเขาได้มาทำอาหารทุกวันเลย ผึ้งน้อย เราขอบใจเจ้ามากนะ ที่คอยแบ่งปันน้ำผึ้งมาให้เราไปทำอาหาร ไม่เป็นไรจ้า พวกเราเองก็ขอขอบคุณพ่อหมีและครอบครัวมากเหมือนกันนะ ที่คอยปลูกดอกไม้ให้พวกเราไว้กินเป็นอาหาร พวกเราเองก็จะได้ไม่ต้องออกไปหาอาหารที่ไกลๆด้วย พวกเรายินดีทำให้พวกเจ้าเช่นกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ได้จ้าพ่อหมี และแล้วพ่อหมีก็ได้นำน้ำผึ้งกลับไปให้คุณแม่หมีและคุณลูกหมีที่บ้าน พ่อกลับมาแล้วจ้า แม่แม่ลูกลูก อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะ วันนี้ได้เยอะไหมเอ่ย ได้มากี่โหลนะ นี่ไงแม่มาดูเอาเองเหอะ ว้าว ได้มาเยอะหลายโหลเลย ทำกับข้าวได้หลายวันเลย เมื่อกี้ผึ้งน้อยก็ได้มากินน้ำหวานดอกไม้แล้วก็แวะมาทักทายแม่ด้วย ใช่ใช่ที่ในป่าพ่อก็ได้พูดคุยกับพวกเขาเหมือนกันนะ พวกเขาก็ขอบใจเราใหญ่เลยที่ปลูกดอกไม้ให้พวกเขาไว้เป็นอาหาร พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อกลับมาแล้ว อ้าวลูกสาวใครนะ ไปเที่ยวไหนมาคะลูก หนูไปวิ่งเล่นกับพวกพี่แมลงรอบหมู่บ้านเรานี่เองค่ะพ่อ วันนี้พี่นกร้องเพลงให้หนูฟังด้วยนะคะ และก็มีพี่ผึ้งมาขอบใจหนูด้วยที่หนูช่วยแม่ปลูกดอกไม้ไว้ให้พวกเขา ดีแล้วจ้ะลูก เดี๋ยวต่อไปถ้าพ่อเข้าป่าไป พ่อจะหาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้สวยๆหลากหลายชนิดมาด้วยนะ แล้วก็เอามาให้ลูกกับแม่ปลูกกันดีไหมเอ่ย ดีเลยจ้ะพ่อ พวกพี่ๆเขาจะได้มีอาหารไว้กินกัน แล้วก็จะได้ไม่ต้องออกไปหาอาหารที่ไกลๆด้วยค่ะ อ้าวอ้าวคุยอะไรกันใหญ่เลย สองพ่อลูกมามา มาทานข้าวกันแล้วจ้า นี่ มีขนมปังราดน้ำผึ้งด้วยนะ ของโปรดของใครเอ่ย ของหนูเองค่ะ พ่อก็อยากกินขนมปังเหมือนกันเลย พ่อขอกินด้วยคนนะ ของพ่อก็มีเหมือนกันจ้า แม่ทำให้คนละชุดเลย ทั้งสามเมื่อทานข้าวเสร็จแล้วก็พากันออกมานั่งเล่นและชมธรรมชาติที่สวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้ หมีน้อยนอนหนุนตักแม่ นอนฟังเสียงนกร้องเพลง เสียงพูดคุยของพี่ๆแมลงน้อยใหญ่ จนกระทั่งนอนหลับไป พ่อกับแม่มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เราก็ย่อมมีความสุขเหมือนกับครอบครัวพี่หมีน้อยและผึ้งจ้า